เอาเอา เอา เอาเอา
ตัวใหญ่ดีว่ะ ตัวสวยตัว ตัวนี้สดไหม
สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวปู อีสานคักๆครับ มื้อนี้จะพามาใส่เบ็ดพี่น้อง เหยื่อจิ้งหรีดเด้อพี่น้องเหยื่อจิ้งหรีดครับ ใส่ยี่สิบหลังครับนี่ยี่สิบหลัง มาซ้ำไม้เก่าครับแต่ก่อนมือบ้านไออาทิตย์ที่แล้วใส่ไปทั้งปี แต่ที่นี้เขาจะใส่ไปทั้งปีครับ นี่ใส่ไปทั้งปี นี่ครับ ไปพี่น้องฝนมาแล้วบ่าวปูก็โตใส่ครับ เด้อพี่น้องไม้ไม้ที่เขาใส่ ผมใส่จากนี้ครับ ใส่จากนี้ไปผุดเลย ตอนใส่บอได้ท้ายให้พี่น้องได้เบิ่งเลยครับฝนมาแล้วครับเดี๋ยวสิมืดก่อน สวัสดีเยี่ยมเช้าพี่น้อง มายามเบ็ดครับ สีมานมาเนาะพี่น้องเอ้ย หลังแรกก็มิดครับ หลังแรกร้อนครับ ห้างแตนครับพี่น้องนะ เมียนเอาเพิ่นซะนะ ผมถึงแล้วเมื่อวานเอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วพี่น้อง เอาแล้วพี่น้อง โอ้หนึ่งแต้มมาแล้วครับหนึ่งแต้ม เออหนึ่งแต้มมาแล้วครับมันมาแล้วครับ มันมาแล้วพี่น้อง เอาพี่น้องโดนอีกแล้วพี่น้อง โดนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ โดนอีกแล้วโอ้หมานอยู่ครับ หมานอยู่ครับหมานอยู่พี่น้อง โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ ใหญ่ ใหญ่อยู่
ชื่นใจหน่อย
เออพี่น้องเอ้ย นี่ครับผลงาน เหยื่อจิ้งหรีดครับพี่น้อง
เออก็ยังดีว่ะดู
ใส่ได้ใส่ได้
ดูอย่างเมื่อวานแล้วโอ้โหเยอะ
ใส่ได้พี่น้องใส่ได้โอเคครับขอปลดก่อน
ฮะ
เอา ถือหรือเปล่าพี่น้องคือมีแต่หัว เอาถือตัวนี้ นั่น
อ้าวมาด้วย
หมาเลยพี่น้อง
โอ้จิ้งหรีดดิ
หมาแล้วพี่น้อง หมาแท้โอ้ โอเคครับ แต้มที่สาม
นึกว่าจิ้งหรีดไม่ดี
แต้มสามแล้วพี่น้องเอ้ย
สามตัวเลยเนี่ย
เดี๋ยวขอปลดก่อนครับพี่น้องขอปลดก่อน เบื้องหลังนี่พี่น้องอยู่เนาะ เกี่ยวครับแท้ มันเกี่ยวเนี่ยนี่ บ่ใครอยู่เลยพี่น้องโอ้อยู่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  อยู่พี่น้องอยู่อยู่ อยู่ บักเอฟพี่น้องบักเอฟ
ปืนตัวนี้สดไหม ดี
บักเอฟเลยพี่น้องเอ้ย โอเคครับ หลังนี้พี่น้อง
อืม
พี่น้องหลังนี้หลังนี้
อย่าให้มันหลุดนะ
โอ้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 
ตัวใหญ่เว้ย
โอ้
ติดหญ้าระวังหลุด
พี่น้องทำงานแล้วครับทำงานแล้ว เดี๋ยวนะพี่น้องเดี๋ยวนะ สดๆพี่น้องหลังนี้สดๆเลย โอ้โอ้
ตัวใหญ่ดีว่ะ ตัวเล็กเว้ย
สดสดสด
แต่แต่ตัวสวย
อืม
ตัวนี้ตัวสวย
สดๆเลยพี่น้องโอ้ โอเคครับโอ้โห
อืม
เยี่ยมพี่น้องเยี่ยม
ตัวสวยตัวโอเคอยู่
ครับพี่น้องสวัสดียามเช้าครับ หาแต้มครับเช้านี้
อืม
เนี่ยหาแต้ม เหยื่อจิ้งหรีดเด้อพี่น้องก็ถือว่าประสบความสำเร็จพี่น้อง ประสบความสำเร็จ นี่ครับ เบ็ดยี่สิบหลังครับได้หาแต้มถือว่าโอเคครับ ไม่ธรรมดาครับ ยี่สิบหลังหาแต้มถือว่าใช้ได้ ไม้นี่ครับกับเหยื่อจิ้งหรีดสมที่การรอคอยครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อีสานคักๆ Channel น้ำเนเด้อพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ